น้อมกราบนมัสการแล้วก็กราบขอโอกาสนะคะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ โพธินันทะนะคะ ก้าวน้ำหนึ่งก็ จะทำปรากฏการณ์ในการเหมือนกับว่า กราบเรียน อย่างนี้ว่า พอดี ขออนุญาตก่อนนะคะ พอดี มีการเชื่อมต่อคอนเน็กไปเนาะว่า จะมีกิจกรรมแล้วก็ พี่ลีก็ไวด้วยเหตุการณ์ก็ พอดี หลวงพ่อปรากฏตัวขึ้นมานะใกล้ๆกันด้วยว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยได้กราบเรียน แจ้งหลวงพ่อไปพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปทีนี้ก็หลวงพ่อก็รับปากทีนี้ พอเราจะทำกิจกรรมในวันที่7 8 9เนี่ย เป้าหมายเราคือ มองไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัด จะต้องส่งฝ่ายปกครองมา10รูปใช่ไหม10คนใช่ไหมคะ10คน แล้วคณะสงฆ์เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเจ้าอาวาสอีก10วัดอย่างเงี้ยค่ะเฉพาะเจ้าอาวาสนะคะ10วัด หรือพระในปกครองอย่างเงี้ยค่ะหรือเจ้าอาวาสเลยค่ะ10วัดนะ แล้วก็ฝ่ายปกครอง10ท่าน แล้วก็ อีก10ท่านเนี่ยคือคละกันเลยค่ะ ก็คือพวกเรานี่จัดหาไป พี่ดีกับแม่ชีน้ำนะคะแล้วก็อาจารย์พี่สมบัติเนี้ยมองว่า นะคะเปิดเป็นเหมือนว่า เป็นภาคมวลรวมมา10ท่านก็ เป้าหมายก็30ท่านก่อนเบื้องต้นนะคะ ทีนี้ก็แท็กไปที่ วัดต่างๆปรากฏว่า วัดเนี่ย จะมีวัดศรีสุพรรณวัดโบสถ์เงินที่ศรีสุพรรณนะคะ แท็กไปท่านก็คือท่านมาได้ท่านร่วมด้วย แล้วก็ มีที่มหามกุฏของวัดท่านอยู่วัด เจดีย์หลวง ท่านก็เหมือนกับว่าติดประชุมอยู่2งานใหญ่แต่ก็ยังไม่ให้คำตอบว่าได้หรือไม่ได้นะคะ แล้วก็ พอวัดเจ็ดยอดปุ๊บ ยังคอนเน็กไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้อันนี้ก็คือเป้าหมายใหญ่นะคะเป้าหมายใหญ่แห่งการส่งเสริมคือวัดศรีสุพรรณนี่สนับสนุนเห็นชอบขับเคลื่อนวิปัสสนาสากลกับวัดเจ็ดยอดนะคะ แล้วก็วัดเจดีย์หลวงนี่ก็คือรับไว้ว่า จะร่วมกันขับเคลื่อนนะคะ พอเราคอนเน็กไปปรากฏว่า มันเหมือนกับงานมันซ้อนกันนะคะมันก็เลยคอนเน็กไม่ได้ แล้วหนังสือเนี่ยที่จะต้องส่งไปโดยผู้อำนวยการเสนาธิการทหาร ผู้อำนวยการการศึกษาเสนาธิการทหารจะต้องทำหนังสือเป็นหนังสือข้าราชการไปแท็กกับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ปรากฏว่า หนังสือข้าราชการมันต้องส่งก่อน อย่างช้า10 วันค่ะ พอ10 วัน มันก็ถ้าเราทำวัน7 8 9กว่าเราจะเอาหนังสือ ไปส่งเนี่ย3 ท่านอย่างเงี้ย ไปให้เซ็นอย่าง3 ท่านอย่างเงี้ย มันก็จะ มีเวลาเตรียมตัวแค่วันถึง2 วันมันก็จะเหมือนกับฉุกละหุกไงคะ <laughs> มันจะฉุกละหุกก็เลยแต่ว่า ในขณะเดียวกันปุ๊บในสถานที่เนี่ยจริงๆแล้วเราเล็งไว้ที่วัดเจ็ดยอดแต่ทีเนี้ยมันยังคอนเน็กไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ พระที่วัดศรีสุพรรณนะคะท่านต้องไปคอนเน็กแล้วท่านยังคอนเน็กไม่ได้เราก็พอบอกว่าจะงั้นเราจะไม่อยากเลื่อนเราจะลงพื้นที่วันที่7 8 9นี้ทีนี้วัดที่รองรับก็เกิดวัดเป็นวัดอาจารย์พระพุทธาพระอาจารย์พุทธา ซึ่งพระอาจารย์พุทธาเนี่ยรับทราบกับเรามาตั้งแต่เริ่มแล้วอย่างเงี้ยค่ะ รับปณิธานนัยยะของหลวงปู่ทองอย่างเงี้ยครูบาอาจารย์ที่เห็นพวกเราขับเคลื่อนเนี่ยก็เหมือนรับทราบร่วมกันมาแต่แรกอย่างเงี้ยค่ะท่านก็ มาเลย30 คนรองรับได้ถ้าไม่พอก็จะหารีสอร์ทให้ อาหารการกินไม่ต้องเป็นห่วง พระอาจารย์พุทธาท่านก็เลยเหมือนกับว่าบุญนี้ก็เลยท่านก็เหมือนรับสำเร็จไปแล้วเรียบร้อย ปรากฏว่าพอมาเช็คดูอีกทีหนึ่ง มีอีกคณะหนึ่งที่ท่านเห็นพ้องกับเรา ท่านเป็นเจ้าอาวาสเหมือนกันปรากฏว่าท่านกำลังไปเข้ากรรมฐาน จะเสร็จงานวิปัสสนาจารย์นะคะที่วัดพระธาตุจอมทองอะค่ะ โครงการนั้นจะแล้วเสร็จก็วันที่22 กรกฎาคม ทีมนั้นก็เป็นทีมปริญญาเอกมี13ท่านแล้วก็เหมือนกับว่าภาวนาตัวไว้ว่าถ้าขับเคลื่อนอะไรทางเชียงใหม่ก็ขอให้บอกอย่างนี้นะคะก็บอกกันอะไรเงี้ย นะคะหลวงพ่อก็เลย โอ้มัน พอแบบว่าหลวงพ่อรับปากมานี่ก็โอ้เป็นนิมิตหมายที่ดีมากเลย องค์ความรู้คุณธรรม หลักธรรมอันใดที่เป็น V1 V1 Net เนาะ ก็จะได้ แผ่ขยายไป ในภาคพื้นในระดับ ผู้นำ1ผู้นำ2 เราท่านเจ้าอาวาสทั้งหลายอย่างที่เราตั้งใจไว้ เพราะเราตั้งใจไว้ว่าให้เกิดโครงสร้างอย่างนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่ท่านผู้นำทั้งหลายจะได้ไม่รู้สึกว่า เหมือนเป็นสมภารที่แบกรับภาระจนแบบว่าหัวใจมันอึดอัดขัดเคืองจนไม่สามารถเข้าไปแตะขอบได้อย่างนี้นะคะหลวงพ่อคือเป้าหมายคือเราจะเหมือนกับว่าให้โครงสร้างเข้าใจเพื่อที่เขาจะเอาไปขยายผลในสังคมหรือการปกครองของท่านของพิกัดนั้นๆภาคพื้นนั้นๆอย่างนี้อย่างเงี้ยนะคะหลวงพ่อ แต่ครั้งเนี้ย ไปสั่นโอ้โห พี่ลีทำงานได้ดีมากเร็วมากแล้วก็ไปสั่นสะเทือนที่พระ บารมีของหลวงพ่อโพธินันทะนะคะ ก็เป็นเช่นนั้นคำว่าโพธินันทะเนี่ยนะคะ <laughs> ก็คำว่าโพธิท่านก็จะได้ขยายโพธิจิตแบ่งภาคพื้นไปอย่างเงี้ย จึง มองว่าเราต้องขยับเวลา สั่นสะเทือนเพื่อที่จะให้ท่านเหล่านี้ ได้มา ได้เกิดความประชุมพร้อมกันอย่างนี้นะคะ ต้องขยับเวลา นะคะ ก็เลยทำปรากฏการณ์แจ้งมาแบบนี้คือชีจะไม่ค่อยขอขมาอภัยเพราะว่าชีจะไม่ค่อยเหมือนจิ้มจิ้มจิ้มเนี่ยจะไม่ค่อยทันต้องมาแบบนี้เลย นะคะต้องมาแบบนี้เลยขอโอกาส แล้วก็ได้กราบมาทางนี้ก่อนนะเจ้าค่ะได้กราบ ขอบพระคุณแล้วก็ขอขมา หากว่าจะต้องขยับเวลาไปอีกนิดนึงเพื่อความพร้อมของหมู่คณะอย่างนี้นะเจ้าค่ะในการนี้ ก็ประมาณนี้ก่อนด้วยนะคะด้วยความเคารพอนุโมทนา ทุกบุญกุศลขอน้อม พระบารมีแห่งพระรัตนตรัยทรงประสิทธิ นะคะประสิทธิพรด้วย อายุขอให้หลวงพ่อสุขภาพพลานามัย แข็งแรง นะคะ เป็นร่มโพล่มไทร ให้กับ เหล่ากุลบุตรลูกหลานที่ บริษัทสี่ผู้ที่มี ศรัทธานะคะ ผู้ที่มีศรัทธา แล้วก็มุ่งมั่นในอันที่จะวิวัฒนาการในกุศลของตนให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างนั้นนะคะ ด้วยความเคารพสาธุเจ้าค่ะ